เป็นความรู้ที่ ทุกคนบนโลกใบนี้สามารถ เข้าถึงได้ทุกคน มีเป้าหมายเดียวคือ ต้องการให้เทป แก่น ชีวิตแก่นสันติภาพโลกนี้ เป็นแก่นสากลเพื่อความพ้นทุกข์นี้ ให้มัน กระจายไปให้กับทุกคนได้ฟังได้รู้จัก ได้เอาไปใช้ใน สังคม เข้าไปอยู่ในหลักสูตรของการศึกษา คือหมายความว่าทุกคนบนโลกใบนี้ต้องได้ฟัง แก่นชีวิตแก่นสันติภาพโลกแก่นสากลพ้นทุกข์นี้ ตั้งแต่เด็กเลย พวกเราสามารถเอาเทปนี้เปิดให้เด็กฟังได้เลยทุกเพศทุกวัยเลยนะ เด็กคนแก่คนพิการผู้หญิงผู้ชาย